คลิปนี้เรามาชมบรรยากาศการให้ทานหรือแจกถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุหรือผู้พิการผู้ยากไร้ ดังนั้นก็คือคณะกรรมการและคณะสงฆ์ได้รวมมติกันแล้วว่าจะแบ่งปันสัดส่วนตรงนี้ให้เป็นประโยชน์กับสาธารณชน โดยการที่เอาสิ่งของต่างๆมีหลายๆอย่างโดยมีมาม่าปลากระป๋องข้าวสารพวกพริกพวกกระเทียมพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ให้แบ่งให้กับผู้ยากไร้หรือผู้สูงอายุหรืออาจจะเป็นผู้พิการหรือไม่พิการก็ตามนะที่มีวัตถุประสงค์อยากรับในทายทานเหล่านี้ก็แจ้งที่อยู่มาแจ้งชื่อมาที่คณะกรรมการได้เพราะว่ากิจกรรมนี้จะมีการแจกทุกๆเดือนในวันอาทิตย์แรกของเดือนนั่นเอง ดังนั้นก็ต้องขออนุโมทนากับทานบารมีนี่ซึ่งเป็นการสร้างสมบารมีอย่างหนึ่ง ตามบารมี10ทัศของพระศาสดาเราที่พระองค์ทรงบันเหลือไว้เป็นตัวอย่างไว้ให้กับเราท่านทั้งหลายได้เดินตามได้ปฏิบัติตามได้ประพฤติตามนั่นเองนะคุณโยมเนาะดังนั้นทานบารมีทานอุปบารมีทานบารมัตถบารมีสัมปันโนโสภควานี้ซึ่งเป็นบันไดซึ่งเป็นหนทางที่เราจะก้าวไปสู่ทานสูงๆได้เข้าไปสู่มหากุศลได้เราต้องมีพื้นฐานเบสิกตรงนี้ก่อนดังนั้นก็ขอให้สาธุชนทั้งหลายผู้มีวัตถุประสงค์อยากจะช่วยหรืออยากจะมารับนี่ต้องขอเจริญพรว่าญาติโยมทั้งหลายสามารถแจ้งความจำนงตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะดังนั้นทางวัดและทางคณะกรรมการต้องขอขอบพระคุณอันยิ่งใหญ่ต้องขอขอบพระคุณในความศรัทธาของเราท่านทั้งหลายด้วยณโอกาสนี้ด้วยขอเจริญพร